แต่แม่งสว่างจริงตอนพี่พุกใส่อะ โอ้เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยนู่น
มาแล้ว
พี่ระวัง
โอ้มีอีกตัว
อ้อ ไม่หมด
มีทางใดที่อาจจะให้เธอสนใจ ได้โปรด
ตึงโต๊ะตึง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 
ตรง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 
ตรงตรง เป็นดันมันเนี่ยเป็นดันจริงด้วย
โอ้
โอ้พี่ถอยมา
ว้าว โอ้โห ไอ้ชั่ว ดูซ้ายขวาด้วย
รับทราบเอาละไม่มี
ระวัง นั่นไง คน
โอ้โอ้
เอาถอยหลัง
โอ้เกือบ
ระวัง
โอ้ พี่โอ้ยโอ้ยเกือบโดน ไอ้มือพวกแบบ ของมันเยอะนะ โอ้โหพี่เข้ามา
กลับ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  <chuckles> ไอ้เหี้ยปูไอ้สัส
เย็ดแม่อีสแทรปเต็มไปหมดเลยพี่ โอ้เดี๋ยวไอ้หนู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 
ระวังฟองสบู่มันจะแบบแอบขยับข้างหน้านิดนึงอะ
แอบสไลด์เหรอ
ตอนจะจบอะโดนเลย
เฮ้ยเหี้ย
<chuckles>
ชื่อโคตรน่ากลัวเลยสัส
มันเยอะจังวะ
โอ้ยโอ้โหพี่ชาย
ไอ้เต้ <chuckles>
แรงมากเดี๋ยว
เราไม่มีสติอะ ทำได้
อ๋อนี่คืออันนี้พี่ไปไหนอ๋อจะทำห้องใช่ไหม
ใช่ ทำห้องวางวาร์ปก่อน
Teleportation
ต้อง20 นาทีกว่าจะวาร์ปได้
Teleportation
โอ้ยโอ
โอ้
้ โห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 มีคนอ้วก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 
โห เดี๋ยวมัน aggressive จังอะแถวเนี้ย
โอ้เดี๋ยว อุ้ยนี่โคตรสว่างพี่
กูมันลาวเก้าจังวะ
<laughs> ก้าวร้าว
หาปะ
หาอยู่
ตายโอ้โห
โอ้เดี๋ยว
เชี่ยกูหลบแบบ
<laughs> อะไรอะพี่
หัวสลาม
ทำอะไรได้อะ
68 damage ใช้ได้อยู่
เชี่ย
เราต้องได้ทั้งเซตอะต้องได้ทั้งเซตโต
ต้อง
ฟุก
ครับ
โห
ไปไหนไปไหนมา
โอ้ย
มึงอะ
โอ้ยเหี้ย
น่ะมึงถามเพื่อนมึงดีกว่า
จู่ๆแม่งก็ชาร์จเข้ามาไอ้สัส ตรับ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 โอ
โอ้โหย้
ข้างหน้าเลยเออ มาติดกำแพงอยู่พี่
ไม่ได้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 แน่ไม่ได้แน่
<laughs>
เดี๋ยวกูจะทำห้องไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะได้ทำ
คุณตรงไหนพี่บอกมาเลย
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดเดี๋ยวพี่ขุดเอง
ได้
แน่ไปหาทางจัดการพวกนั้นดีกว่า
ได้เลยพี่ชาย โอ้ยเดี๋ยวฟองสบู่ <coughs> โอ้ย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยนึกว่ามึงจะใจกล้าซะอีก นึกว่าแบบอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนแรกผมไม่เห็น
<laughs>
<laughs> คือไม่ได้อยากลองคือมองไม่เห็นนี่
นึกว่าแบบอยากลองแบบ บอลลูนแบบ เคลื่อนที่รอบสุดท้ายแบบปึ๊บอะ
หวือ โหลดอยู่
เอาจริงก็คือที่ความลับที่พี่อยากจะบอกเต้อะคือพี่ไม่ได้ทำอุปกรณ์สร้างบ้านมา เพราะฉะนั้นก็คือ
พี่ว่าไงนะ
นั่งรอจนกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยจะเสร็จ
ได้
เหี้ยนี่คือที่สู้กับบอสเหรอเออไม่ต้องทำเรือถ้างั้นน่ะเหี้ยมึงดูตรงนี้อาร์ตมันทำพื้นไว้ดีโคตรเท่อะ
ไหนวะ เชี่ยเออที่สู้กับบอสจริงด้วยวะ
เอาเหี้ยนี่กั้นก่อนมันชอบมีปลาหมึกแอบแซบ
อ๋อ คือ ขี่รถไฟแทนเหรอ
เออขี่รถไฟ นี่เราก็วางรถไฟไว้เยอะๆเลย
จะยิงแล้วก็ยิงแล้วก็ยิง
หล่นตรงไหนก็ขึ้นได้ น่ากลัว
โอ้ย
ว้าว
มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวพายุ
เฮ้ยมันทอร์นาโดเฮ้ยพี่ลอง
อะ คือไงอ่ะ
โอ้ยมันโดนดูดโดนดูดพี่ลองโดนดูด ดูดได้โดนดูดอ๋อ
อ่ะเกมหลุดเลย
ไออาร์ตไออาร์ต
พอมันพังไอ้นั่นอะพังสะพานเอามาทั้งหมดอะเกมมันเด้งเลยอะนภัสมันหายไปเลยเหรอ
คือมัน พังใช่พังสะพาน
หายไปแล้วดิ
งั้นมาตีบอลน้ำก่อนก็ได้ของน่าจะไม่พอ
เออพูดดีๆ
ไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปยังไงอะ
เฮ้ย
ไปได้ทุกทางเลยโอ้
ลงมานี้ลงมานี้ไปโชว์เอง
เอพี่ FK เพื่อนผม เอียด
มันจะรถไฟกูด้วยนะ
<laughs>
เจ้าของรถไฟโอ้ โห เลือดเหลือเก้า
กูตายแล้ว
น้อยอะ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่บอสเออบอส
พี่ฟุก
ไม
บอสเอ๋อเฮียอะไรบอส่มันจะทุบกูอยู่แล้ว
เยสกาเทนโช
ไม่สามารถอาร์ตขอโทษ
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ไอเต้ออกไปทางซ้าย
โอ้ไม่ได้
ไอเต้ออกไปทางขวา
ไม่ได้ไม่ได้
ไอเต้ออกไปทางหน้า
ว้าย กูในสีเขียวอะ
อ้า
เฮ้ยเรือบอสยังไม่รีเลย
ใช่พี่
ยากจังอะ ผมพยายามตีอยู่
ดวนดวาว
ฟองสบู่ระวังฟองสบู่มันโหด
ฟองน้
อ้า
ฟุก แทงได้ดีพี่
กู
สวยพี่
เดินแดกข้าวมาอยู่
ไอ้เหี้ย
ำอ้า <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย
เหมือนกูจะตายว่ะ
โอ้ตัวก็ลื่น
โอเคกูตาย
ไม่อยู่ไหนวะ
กูหลบ เป็นไง เฮียกูไม่โคตรเก่ง
เนี่ย
เฮียฟุก
เมาส์กูอยู่ไหนวะ
อาร์ตอยู่หน้าพี่เอาอาร์ตอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เป็น เดี๋ยว เมองเป็นหนึ่งเดียวกับไอ้ตัวที่นี่แหละ
เมาส์มันสีเดียวกับ
เมาส์ไม่สีเดียวกับเมาส์เออสีเดียว
เออไม่สีเดียวกัน
เมาส์มันสีเดียวกับเมาส์
กับเมาส์
สีเมาสีเดียวกับเมาส์ใช่
เมาส์มันสีเดียวกับเมาส์
เมาส์ทูเมาส์
อ่า
ไอสัตว์ กูติดอยู่ในรู
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในรู
ติดอยู่ในลิฟต์เฮ้ย
อยู่ในรู
รูหนู
ระวังระวังอย่าขึ้นไปเยอะ อ๋อ
พี่ฟูระวังพี่ฟูระวัง พี่ฟูระวังพี่ฟูระวัง อย่าขึ้นไปเยอะพี่
อย่าไปเยอะโอ้กูตายด้วยเลยเฮียกูได้คำ
มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงมาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เราสุ่มมา
อยู่กับกูเลย
อ้า
เว้ย
โอ้ยเหมือนพี่จะทางตันนะอาร์ต
อ้า
ลาก่อนพี่
อุ้ย ไอ้นอนเฮีย
สวยพี่
โอ้ อย่าลืมนะ
โอ
ถ้าบอส้ตายให้พูดว่าบอสตาย
โอ้ยมันมิดหลอดแล้ววะเรื่องเท่าไหร่เนี่ย
จะตายแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยพี่แพ้ตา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 ย
ตาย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 
ตาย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 จริงตาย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 
ตาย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 อ้าว
ตายไปด้วยคนนึง
กูตายด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
นั่งรอ
อาลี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 
อาร์ตถ้าเกิดมัน ไม่หรอกมั้ง คิดเอง
เดี๋ยวมันก็พังเองอะ
เฮ้ยเด็กเหี้ย
อ้าว
แล้วกูจะตกมันยังไงอะ แม่งปิดไปด้วยกูจะตกไงอะ
ไอ้อาร์ต มาแล้วลูกจ๋า
อ้าวเหี้ย อ๋ออย่างนี้ก็แดกก่อนเลย
เอ้ยไม่พังว่ะ
เอาละครับหลุดหรือไม่
เอ้ยไม่หลุดโอ
โอ้ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่ว่าโอ้
้ แต่ตายไปเลย
เอาละผมขอให้พวกคุณขึ้นรถไฟโอ้ไม่ได้ขึ้นเลยหายไปเลย
เมื่อกี้คือมุกเหรอ
บอสอยู่ไหนนี่
เฮ้ยไปเลยอ่ะกูไปเลยอ่ะกูไปเลย
ว้าว
ถึงเวลาว้าวไอ้เต้ระวังระวัง
เราพวกเราแล้วเพื่อนเลิฟ อ้าวกูตายคารถไฟเลย
ออกแบบบอสได้โง่มากเกมนี้
ไอ้เหี้ยพายุเหี้ยนี่ก็เยอะจังอะ
พระอาทิตย์โอ้
อิทิลิต
ตายไปเลย
ทลิสแล้วโปรไฟลูหายไปไหน
อิทิลิตหายไปเลย
เอาละครับอาร์ต
กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกู
โอ้
ฮิสติ
ย
ว้าหนวดเต็มเลย
ทำไมมันโหดจังเลยอะเกมเนี้ย ทำไมเราไม่เล่น normal
ขยับเตียงเลยเฮ้ย
อ้า อ้ายัง
โอ้ จะดูดกู
อ๋อ อ้ากูรอดได้ไงวะ
โอ้มเกิดตรงนี้เลยเหรอ ให้เกียรติกันหน่อย
เอากูมาให้เกียรติกูบ้าง
มึงเอากูมาให้เกียรติกูด้วย
เหี้ย
อุ๊ยแตก
เด็กหนวดกูเป็นเด็กโน่
โอ้
อย่าแค่
อย่าหลบได้ด้วยเฮีย
เหี้ยเพื่อนกู
เหี้ยร้องเพลง
โอเปร่า
แบบไล่เสียงไง
ไล่เสียง
ไล่
ไล่เสียง
เหี้ย
โน้ต
อยู่
เราต้องปูทางเดี๋ยวนี้ผมต้องปูทางเดี๋ยวนี้
ไม่ตายเพราะพี่
โอ้
AFK อยู่บ้าน
แย่มาก
เราเทนเราเล่น
ทำไมพี่ต้อง AFK ด้วยล่ะ
โอ้ยกูเกลียดเกมเนี่ย กลางไปแล้วหลุดไปแล้ว
ค้างไปแล้ว
มันเริ่มแล้วไปสวารูโดแล้ว
อ๋อผมพยายามอยู่ผมพยายามอยู่
โอ้ เร็วเร็วเร็ว
ครับครับเข้าอยู่เข้าอยู่พี่
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเรื่องทีหลัง ตอนนี้ค่าบอสสำคัญสุด
โอ้ วว้าวสวัสดีพี่ชาย
โอ้โห
อ้า
โอ้คุณเต
โอ้
อ้า
้
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้กูโอ้ยกูรู้ว่ากูโดนไอ้เหี้ย
โอ้ เย็ดแม่เลือดกู
มันอยู่ขวาล่างอยู่เลยฮะ
เฮ้ยมันกดแล้วมันกดแล้วมันกดแล้ว
คนละเหรอ
ของมึงเพิ่งโกรธเหรอ
นั่นดิ
สวยฟุกสวย
ใช่พี่
กูโกรธนานแล้ว
มันออก
เหี้ย
ซ้ายบนทุกคนซ้ายบน
อ๋อ พี่ฟุกช่วยด้วย
มันตาแดง
แลบลิ้นใส่มันไอ้อาตาแดงอะไรใส่มัน
เด้อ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 อย่า
ไอเด็กเหี้ยไอพายุเหี้ยพ่อมึงตาย
ไอ้ขี้แพ้
เด้อเด้ออย่าฆ่ากู
เฮ้ย
ไอ้
มากนะ
พายุก็หลบได้ง่ายอยู่นะ
ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ ขี้แพ้ขี้แพ้
พี่ไม่ตาย
มันหลบ
โอ้
เลย
คือ มันหลบง่ายจริงแต่พี่ต้องไปเก็บของเพราะว่าของพังทั้งตัวต้องเอา scrap ไปซ่อมแล้ว scrap หมดแล้ว
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยโอ้
ทุกคน
my god 4+2โอ้ my god
พี่อยากเล่นโอไมก็อด4+2 อ่ะพี่อยากเล่นโอไมก็อดอ่ะ
โอ้ my god 4+2
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้สัส
โอ้ my god โอ้
เอ้ยตอนนี้มันมีคนอยู่
มึงให้
กูอยู่
มึง ไอ้บอสที่จะให้กูเข้าไปข้างในจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพายุออกมาเต็มเลยสัส
โอ
ดูดิ้
ยใครก็ได้ตีเทนทัคเคิลทีโอ้ย
ไอ้เหี้ยหรือจริงๆเราไม่ควรสร้างเพราะสุดท้ายมันต้องให้ใช้เรือไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้คือเรือกูหายไปแล้วไอ้เหี้ย
เออสปีดเดอร์กูหายไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้สัส
เรือกูก็หายไปแล้วมันอยู่ในศพแล้วนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้อง
กูจะเข้ายังไง
โอ้ยมันมายังไงวะเนี่ย
กูยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยสัส
โอ้ย โอ้โห
เชี่ยเราจะโกงเกมแต่เราโดนเกมโกงแทนเวนเอ้ยบอกเลยนะจบไปเนี่ย
ว่าไง
มีลบแน่นอนอ่ะ
ลบเกมว้าว
โอ้
เคลียร์ข้างนอกก่อน
โอ้
my
เคลียร์ข้างนอกก่อน
โหกูเพิ่งมา
พี่พวกลองดู X ในแมปดูพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮียกูเห็นดิ
โอ้โห
แม่งเต็มจอไอ้เหี้ยตัวเอง
เฮ้ยเรื่องมันรีเหรอ
ไม่รีไหมเหรอยังแดงอยู่เลย
ว้า
มันตัวยังแดงอยู่ปะล่ะ
ไอ้พวกที่มันโผล่มาแบบไม่หยุดอะดิ
ใช่มันโผล่
มันโผล่มาทีละ8 อันอะไรเงี้ยเนี่ย
ดูดิโผล่มาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ ว้า
คือต้องเข้าไปข้างในมันถึงจะไม่เกิดข้างนอกอะ
ใช่ก็คือเราตายพร้อมกันหมด
โอ
อ๋อ้เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยแม่งสู่สารคนจีนของจริงข้างในอะก็บอกเลย
เข้ามาดิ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 เข้ามาเข้า
มันเยอะเกิน
เข้ามาแล้ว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 โอ้โห
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกู
อ๋อ
ปล่อยให้กูเข้ามาเว้ยเหี้ย
เดือดกูเดือด
โอ้
พายุ10 อันแม่งปาดกูไปเลย
อ๋อ ใคร
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
ไปไป
ไม่รู้ว่าอย่างงี้ปะที่ว่าแบบว่าเราก็เอ้ยอ๋อเราผ่านหมดแล้วบอสคอนเทนต์หมดแล้วว่ะโอ้ตายอีกแล้ว คอนเทนต์หมดแล้วว่ะเรา ค่อยมาเล่นตอนอัพ patch ดีกว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่ไงรู้มัน
มันทุบไม่ได้เจ
ออกไม่ได้ว่ะเฮีย
มันบังคับให้ไปข้างใน
แล้วพออัพ patch แล้วให้เราก็แบบไอ้เชี่ย
เอ้า
คือ
อ้า
โลกเก่ามันเข้าไม่ได้เราไปเล่นโหมดใหม่แล้วเป็นโหมด easy ป่ะโหมด normal อ่ะ
โอ้
อ๋อ
มันจะดีได้ไง
เข้ามาเดือดเข้าไม่เกิดไม่เกิดโอ้
เอ้ยโอ้โห
โอ้
ไปด้วยเลย
อ๋อ
คือตอนเนี้ยหลุมศพกูอะมีแต่สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเต็มหมดเลย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ย
เศร้าแล้วพี่ซึมเศร้าแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มไม่อยากเล่นเกมเชี่ยนี้ว่ะ
เอาดิมึงงอกมาอีกดิกูปั๊มปั๊มเวลจน
กูป่ามา
กูปั๊มปั๊มเวล อ้า
เออเพื่อตายซะไอ้โง่
โอ้
<laughs>
เป็นบ้าไปแล้วยังเป็นบ้าไปแล้วอ้า
เฮ้ยอ้อมได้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 มึงเห็น
อ้อมได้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 ไหนอะ
พายุพายุพายุ
อ่า
อ๋
สวัสดีครับ
โอ้โห
อ
ไอ้เหี้ยกูจะจับมึงมาทำยำให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ผมได้ทำทางรอบโจมตีมาแล้วครับ
เหี้ย
คุณอาร์ตคุณอยู่ที่ไหนครับ
เฮ้ยโอ้โหเฟี้ยวเลย
กูอาร์ตแบก
อาหารเพิ่มเรื่องไม่ได้ช่วยเฮียแม่งตีแรงสัส
แล้วพอเราเข้าทางขวาหมดข้างหน้าก็จะโล่ง
ใช่
เข้ากูเข้าหน้า
เฮ้ย
อาร์ต
อยู่เข้าหน้าอยู่
มึงแม่งโคตรแบกเลยอาร์ต เข้าขวาไปขวาด่วนเลย เหี้ยกูกับเจเห็นสถานการณ์นั่งหน้าแล้วไปขวาเลย
โอ้
เลี้ยวเลยรอเหี้ยอะไรอะ
เอาละระวังด้วยท่านพล
ไม่ต้องไปนะพัดไม่มีของซ่อมแล้ว
ที่บ้านดิ
ที่บ้านก็หมดแล้วพี่เอาที่บ้านมาวางไว้ที่นี่แล้ว
โอเคงั้นเลิกคุยไม่มีเฮียอะไรสู้กันละ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้พวกอุปกรณ์น่าสมเพชปะมึงหยิบมาเลย
อ้า
ที่บ้านนะไอ้เหี้ย
เอาอาวุธมาให้หมดมีอะไรมีอาวุธอะไรบ้างของโทนี่สตาร์กเอาไว้หมด
<laughs>
มันทะลุออกมาตรงแถวๆตรงสะพานทางขวาเราเลยอะ
แทนที่มันจะทำลายกำแพงให้กูด้วยไอ้เหี้ยไอ้เวรนะ
เออกำแพงที่ทำอะไร อาร์ต
โอ้
อ้าว
<laughs> โอ้โห
เหี้ยโดนลาเวท
เกมนี้เว้ย
ไอสัตว์ไอเหี้ยอินวอเกอร์นี่มันก็ทอร์นาโดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยมันลาเวทคาตาคิซึมเลยไอ้เหี้ย
อ้า
มันมีกี่ทางอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไอสัตว์เอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย โอ้โห
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
มันไปไหนอ่ะเดี๋ยว
เห็นไอ้มอนที่อยู่ป่ะเห็นปูเมื่อกี้ป่ะอาจจะได้ป่ะ
ไม่รู้
พี่ทำไมของผมมันเลือดเท่าเดิมเลยพี่
เชื่อพี่เชื่อพี่พี่ของพี่น่าจะใช้ได้อยู่
อ้า
เอาล่ะบอสอยู่ด้านซ้ายซ้ายบนครับ
ซ้ายบนครับโอ้ยตายครับ
โอ้ยตายครับ
เดี๋ยวพี่มานะ
พี่ไป
ไปฟาร์ม
มาแล้วเหรอ
ไหนพี่
ไปฟาร์ม scrap แป๊บนึง
ได้
สู้กันไปสู้กันไป
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสลับกันไปซ่อมของทีละคนพี่กำลังซื้อ scrap จากที่บ้านอยู่500อันรอแป๊บนึง พี่เชื่อว่าถ้าเรา
นี่เสียนะ
โอ้โห
ซ่อมของกันเสร็จอะ เราจะกลับมาสู้ได้อีกครั้งเว้ย พี่ได้เรียกแผนการปฏิบัติการนี้ว่า
ดูเสียงดิ
ซ่อมของซ่อมนะพี่กำลังเอา scrap 500อันไปอยู่ทุกคนใช้แล้วอย่าเอาออกไปนะเก็บไว้ในนี้นะ
โอ้
ซึมหมอ
ยโอ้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 ย
โอ้ยมึงจะดูดกูไปไหนเนี่ย
ใครใครอย่าลืมกลับไปซ่อมของนะแล้วก็สำคัญคือโน้ตเลยนะ อย่าเอาของออกมาเก็บไว้ในกล่อง
ซ่อมพอ
โอ้โหแล้วกูรอดเนี่ยแล้วกูรอดไอ้เหี้ยกูแบกไอ้ควายเหี้ยแม่เหี้ยกะหรี่
เออไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ลูกกะหรี่ลูกกะหรี่ลูกกะหรี่อ้า
โอ้เหมือนกูเมื่อกี้เลย
โอเค
อย่าลืมนะครับการซ่อมอาวุธ ห้ามเอา scrap ออกมาเด็ดขาด กว่ากูจะไปกดซื้อมาได้
เชี่ย เหมือนกูกำลังท่องสูตรอะไรกัน
นั่งก็นั่งเครื่องบินอยู่
โอ้โห วิ่งมาตาย
สำหรับผู้โดยสารทุกท่าน <laughs> ถ้าใครเอา scrap มากูจะเอามีดปาดคอมึงอ๋อกูตายไปเลยตรงกลางเผลอ
ไอ้เหี้ยถ้าจะตีรอบหน้าไม่มีกูนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีไอ้โง่
ไม่มีรอบไม่มีรหัสเหรอ
รอบหน้าคุยอะไร ไม่มีแล้วรอบหน้าอะไร
ไม่มีรอบหน้าแล้ว
พายุนี่มันปัญญาอ่อนชิบหาย
เอาละผมขอทราบพิกัดครับมันอยู่ที่ไหน
ขวาล่าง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 
อยู่ขวาล่างครับขวาล่าง
รับทราบรับทราบผมกำลังยิงเคลียร์ทางด้านซ้ายให้อยู่ครับ
โอ้ยนภัส
เอาละครับทางด้านซ้ายถ้าคุณเกิดมาเดินได้เลยครับไม่มีหนวด
นภัทานี่แหละนภัส
เอาละมันหนีไปแล้วมันขวาล่างมันหายไปแล้ว
ซ้ายบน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 
สายบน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  อ๋อแล้วมันทุบกูได้ยังไงเนี่ย มันอยู่ข้างล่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 างซ้ายล่างซ้ายล่างซ้าย
ไอ้เหี้ยมึงช่วยกูตีหนวดไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิ
ล่างกลางล่างกลางล่างกลาง
อ๋อล่างกลางล่างกลางโอ้ยเหี้ยพายุเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อมา
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยด้านซ้ายเอาละครับด้านซ้ายไม่สามารถมาได้
มาพี่ตีแรงปะดูดิ
ขอแค่มันตายอะตอนเนี้ย
แล้วเพราะหนวดเต็ม ด้านซ้ายมันสามารถมาได้แล้วเพราะหนวดเยอะ
ใครจะตีก็ตีไปแต่ขอแค่มันตาย
มาก
ตีโคตรแรงเลยนะคะดูดิตีโห
โอ้
โอเคโอเค
1,200 อ่ะ
เดินมามันตาย
สายล่าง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 เฮ้ยมันเหลือกอไก่แล้วมันเหลือข้าวกอไก่เออ
เอาละครับ <laughs>
ไปตรงกลาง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 ใช้อาวุธระยะไกลใช้อาวุธระยะไกล
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนครับ ขอทราบพิกัดขอทราบพิกัดอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ด้านขวาล่างด้านขวาล่าง
ไปล่างเอ้ยขวาล่าง
ขวาล่าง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 
ขวาล่าง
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 ขวาล่าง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 
กลับไปซ่อมแป๊บเนี่ยของพัง
ซ่อมพอ
สมอ
ได้อยู่ได้อยู่
สูตรพอ
เอาเรามีข้อความ message ไลน์มาบอกว่าทำอะไรเสียงดังจัง
โหไอ้ที่ด้านขวาเนี่ยไม่โคตรสงบเลยเต้มันไม่มีใครพูดเลย
อ๋อ
มันไปที่อื่นแล้วนะซ้ายบนไม่มีแล้วซ้ายบน
เอา แสดงว่า
ไม่ใช่ไม่คือถ้าเกิดพวกมึงมาซ้ายมาขวาหมดมันก็จะมาขวาหมดไงนึกออกปะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อต้องกระจายกระจายกัน
เต้
ใช่ใช่
ทำไมมันหนวดมันอยู่ตรงเราตลอดเลยวะเต้
ใช่อาร์ตมันเกิดอีกแล้ว
ก็พวกมึงก็ไอ้นี่ไงทำหน้าที่ดีแล้ว
ตอนนี้มันอยู่กลางปะ
ใช่ครับ
โคตรเหี้ย
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะมันอยู่กลาง
โคตรเหี้ย เหี้ยผาย เหี้ยผายไอ้สัส
พวกมึงก็ ทำหน้าที่ดีแล้ว
เห็นไหมอาร์ต
โคตรเหี้ยไอ้สัส
มันก็ไม่ได้ง่ายสักหน่อยเฮ้ยตรงกลางเลือดเหลือประมาณ
ไม่รู้นะพัด
15% 15% เท่านั้น
กูลองต่อไปแล้วมัน
ถ้าตีตอนนี้
ไม่ได้อะ
กูลดให้เลยเหลือ10เร็ว เลือดเหลือประมาณ7 7 7
7%
70
โอเคสวยอาร์ต
Genshin ยากขนาดนี้พวกมึงจะเล่น Genshin ปะ
ไม่
ผมลบตั้งแต่เล่นเลย
โอ้ ผมนะเออใช่
เฮ้ยขวาล่าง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 
มึงออกแบบมาแค่เล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ขวาล่าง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 ยิงอยู่ยิงอยู่
เนี่ยตัวกูปิวไปกับทอร์นาโดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยขวาบนขวาบนขวาบนเลือดเหลือประมาณ5
อย่าง
5% 5%เท่านั้น
ไอ้เหี้ยพี่ฟุกมันเล่น
ขวาบนขวาบนผม
สมอกสมอกโอ้โห
กูเลยไอ้สัส
ไปไม่ได้พี่ผมไปไม่ได้ ผมต้องเคลียร์ทางกับเจไดก่อน
5% 5% 5% 5% 5% 5%
โอเคสวยพี่
5% 5% 5%
เฮ้ยด้านซ้ายมาได้ด้านซ้ายมาได้อ๋อซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนด้านซ้ายโล่งด้านซ้ายโล่ง
ซ้ายบนตีไม่ถึงซ้ายบนตีไม่ถึงซ้ายบนตีไม่ถึง
เดินมาได้เดินมาได้ใครที่ตายแล้วเดินมาได้
ซ้ายบนตีไม่ถึงซ้ายบนตีไม่ถึง
ไม่เป็นไรผมตีอยู่ตีอยู่
ตีได้เนี่ยอย่างเงี้ยเต้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ damage น้อย หลบหลบหลบดีๆเดินถอยหลังมาได้หลบ
ตายตายยังตายยัง
เอามันไปแล้วมันไปแล้ว
ยังมันไปแล้วมันไปแล้วไปตรงกลาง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 
มันไปอยู่ตรงกลางกลาง
ยิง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 
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นภัสระวังนภัสระวัง
อ๋อ
เออ
เหลือประมาณ5 5% 5%
เดี๋ยวด้านซ้ายบนหรือ
เฮ้ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ขวาล่างอะ ไอ้ซ้ายล่าง เอ้ยสายล่างเอายิงสายล่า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 ง
ยี่สิสายล่างกูเดินมาขวาล่าง
อ๋อพายุไอ้เหี้ย
โอ้ยจะมาสายล่าง
ตายยัง
ตายยังอะ
จะทำทางจะทำเอ้ยสายล่างมันมุดไปแล้วมันมุดไปแล้วมันอาจจะ
ตรงกลางตรง
กลาง
กลาง
กลางตรงกลาง
กลาง
กลาง
ตรงกลาง
กลาง
ตีอยู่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 
โอ้ย
เหี้ยคนสามัคคี
ตายตายตายแล้ว
คนสามัคคีไอ้เหี้ยโอ้ยตายแล้วว่ะ โอ้พลังพลังเอาพลังให้กูโอ้
3 chance on range hit to spawn a tornado.
เออของเสร็จกูละ
เย็ดแม่ดูหลุมดิดูหลุมดิ
เฮ้ยทุบเฉพาะหลุมตัวเองนะ
ได้
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
โอ้ย
ฟังเสียงเพื่อนกูดิ
เสียงนี้โคตรเย็นเลย
เริ่มดูวิญญาณ
ดูนี่ดิอาร์ต
โอ้ชนะแล้ว
นี่ดิ
ในที่สุดเราก็ชนะแล้วพี่